รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวร และปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับคุณกวีจงกิจถาวร และดิฉันปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกวีคะวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดเนี่ย คงจะไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะฝีมือแรงงานนะคะ ของคนไทยที่ไปอยู่ในอันดับที่คุณกวีบอกว่าโหลๆของโลกเลยเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับ โลกของเราเนี่ยในแต่ละปี นะครับซึ่งมีการทำกันอย่าง เรียกว่าทุกวิชาทุกสาขานะครับก็คือรายงาน ประจำปีถึงสภาพสิ่งแวดล้อมขีดความสามารถของของทุกเรื่องนะครับและเรื่องหนึ่งที่ได้ออกมาเป็นปีแรกก็คือรายงานนะครับ ขีดความสามารถทักษะ ของคนในประเทศนั้นๆนะครับคือคนที่มีงานทำคนที่เป็นผู้จัดการคนที่มีการศึกษานะครับในแต่ละปีเนี่ยคนไทยมักจะหยิบเอารายงานของเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
World Economic Forum มาเป็นดัชนีวัดขีดความสามารถของไทยว่าเราสู้ เอ่อประเทศอื่นๆได้หรือไม่นะครับอันนั้นเป็นเป็นตัวดัชนีหลักนะครับแต่ดัชนีที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยเป็นดัชนีที่พูดถึง ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า talent นะครับไม่ใช่ talent นะครับ
ค่ะ
talent ก็คือคนที่
ค่ะ
มีความสามารถมีความรอบรู้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในระดับผู้จัดการระดับ ผู้บริหารในระดับที่ทำงานต้องมีความรู้ที่พอเพียงมีความสามารถที่จะทำงานต่อไป อย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถนำความก้าวหน้ามาสู่งานนั้นได้นะครับปรากฏว่าประเทศที่ติดอันดับหนึ่งนะครับมาตลอดเนี่ยก็คือสวิตเซอร์แลนด์ นะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศฟินแลนด์ประเทศเดนมาร์กเนี่ยสามประเทศนี้นะครับมักจะติดอยู่ใน ทุกๆดัชนีของโลก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่มีความสมดุล มากที่สุดนะครับทั้งการ ควบคุม นโยบาย ความริเริ่มนะครับแล้วก็ความสนใจของประชาชนการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลมกลืนไปหมดนะครับ มันมีการประสานงานจึงทำให้ประเทศเหล่านี้เนี่ย มีคนที่มีทักษะสูงมีขีดความสามารถสูงส่วนประเทศไทยนะครับอยู่ในอันดับยี่สิบเจ็ด
อืม
นะครับจากหกสิบประเทศที่มี การสำรวจนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ตามจริงแล้วประเทศไทยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้เพราะว่ามีการเตรียมพร้อม ในช่วงที่ผ่านมาเต็มไปหมดมาว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนประเทศไทยก็ได้เตรียมมามากกว่าทุกๆประเทศใช้เงินมากมายมหาศาลนะครับนี่คือประเด็นที่ว่าทำไม ประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเพิ่มทักษะให้กับคนในชาติได้นะครับอย่างเช่นการลงทุนแล้วก็การพัฒนาของเราก็ได้ทำแต่ก็ไม่มีการต่อเนื่องนะครับยังไม่ได้ต่อเนื่องการลงทุนทางด้านการศึกษาคุณภาพการศึกษาซึ่งเป็นประเด็นซึ่งทุกๆปีมีการพูดคุยกันแล้วก็งบประมาณของชาติก็ให้กับการจัดการระบบการศึกษาเนี่ยมีมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่แน่นอนเนี่ยรั่วไหล ไปก็เยอะนะครับแล้วก็อย่างเช่นการตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานนะครับอย่างจะเห็นว่าประเทศไทยมี สถิติที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่า ปัญหาว่างงานของคนไทยเนี่ยไม่มีคือทุกคนมีงานทำและตอน
ค่ะ
ยังต้อง อาศัยแรงงานต่างชาติซึ่งทุกวันก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ คือจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยในเรื่องของฝีมือแรงงานเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะหลากหลายอย่างเช่นกรณีของทักษะแรงงานในบางเรื่องเนี่ยก็ต้องอาศัยคนที่เรียนมาทางอาชีวศึกษานะคะช่างเชื่อมช่างยนต์ช่างกลอะไรต่างๆ ซึ่งอ่าอันเนี้ยก็เป็นในในส่วนหนึ่งแหละแล้วก็บางส่วนเนี่ยฝีมือแรงงานบางส่วนเนี่ยก็บางคนทำเก่งแต่ว่าเขาไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาคือเขาก็ฝึกมาเรื่อยๆตั้งแต่เป็นเด็กตามอู่ซ่อมรถตามอะไรต่างๆอะค่ะคุณกวีมันก็เลยเหมือนกับไม่สามารถที่จะเอามารวมได้อะค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ประเทศไทยมีความต้องการ คนที่มีทักษะในเรื่องวิศวกรรมแล้วก็ทางด้านเทคนิคนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าประเทศกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ต้องการคนเหล่านี้มากแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าคนที่มีทักษะทางด้านวิศวะแล้วก็ทางด้านเทคนิค ก็จะได้รับนะครับข้อเสนอไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ
สูงมากเงินเดือนก็ดีกว่านะครับฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่สำคัญว่า คนที่มีขีดความสามารถทางด้านวิศวะและทางด้านเทคนิค มักจะเดินทางไปต่างประเทศซึ่งเป็นประเด็นซึ่ง ผมจะหยิบยกขึ้นมาคุยนะครับว่าคนที่มีขีดความสามารถทางด้านวิศวะและทางด้านเทคนิคเนี่ยเขาก็จะมักจะไปสหรัฐอเมริกาไปอังกฤษแคนาดาซึ่งให้เงินเดือนเขาสูงกว่าสภาพสิ่งแวดล้อมสำหรับครอบครัวเขาก็ดีกว่านะครับและนี่ทำให้
ค่ะ
ประเทศไทยขาดแรงงานทาง นี้มากๆก็ต้องเอาแรงงานจากต่างประเทศนะครับและตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ประเทศไทย ขาด แรงงานทางด้านนี้ขาดคนทำงานที่มีทักษะทางด้านนี้นะครับแน่นอนสิ่งที่
ค่ะ
มีแนวโน้มที่ดีก็คือว่า พอมีประชาคมอาเซียน การลื่นไหลของคนที่ มีทักษะในการทำงานเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่แรงงานที่ไม่มี
ค่ะ
ความสามารถนะครับที่ แต่หมายถึงในทุกๆมิติเนี่ยก็จะมีการไหลรื่นของความรู้ของคนงานของความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐของสถาบันต่อสถาบันนี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นครับ
อืมค่ะ ถ้าเทียบกันนะคะตอนนี้เนี่ยแรงงานของประเทศไหนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่ต้องการในต่างประเทศมากค่ะคือไม่ไม่ใช่แรงงานพวกอย่างที่เอ่อคนกัมพูชาคนพม่าเข้ามาทำในบ้านเรานะคะแต่เป็นแรงงานด้านวิศวกรรมอย่างที่คุณกวีบอกอะค่ะถ้าด้านเทคนิคอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมาเลเซียมาอันดับหนึ่งในของประเทศอาเซียนเพราะว่าเขามีระบบนะครับ
อืมค่ะ
การศึกษาที่ดีเขามีระบบ ต่อเนื่องที่จะผลิต คนนะครับทั้งในระดับบริหารในระดับผู้จัดการแล้วก็ในระดับล่างให้มีขีดความสามารถฉะนั้นจะเห็นว่าคนมาเลเซียไม่เดินทางไปทำงานต่างประเทศจะอยู่ภายในประเทศซึ่ง เป็นดัชนีชี้ชัดว่า บริษัท โรงงาน ต่างๆสามารถดึงเอา เขาเรียกว่า local talent นะครับก็คือคนที่มีทักษะที่เป็น คน พื้นเมืองมาใช้ได้เต็มที่นะครับไอ้ประเด็นนี้น่าน่าสนใจแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือสิงคโปร์แต่สิงคโปร์นี่จะต่างจากมาเลเซียเพราะว่าเป็นประเทศเล็กประชาชน
อืมค่ะ
ฐานประชาชนพลเมืองมีน้อยมากแค่ประมาณห้าล้านสามแสนคน ฉะนั้น สิงคโปร์จำเป็นที่จะต้องนำเข้า เขาเรียกว่า foreign talent ก็คือคนที่มีความรู้ที่เป็นต่างชาติยังจะเห็นนะครับว่ามีคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยหรือผู้บริหาร
ค่ะ
เงินเดือนแพงๆเนี่ยจะเดินทางเข้ามา พำนักอยู่ในสิงคโปร์เปิดบริษัทเพราะว่าสิงคโปร์ต้องการคนเหล่านี้เพื่อที่จะมาเสริมผลักดันให้ขีดความสามารถของประเทศเนี่ยสูงทัดเทียมกับประเทศใน โลกที่หนึ่งหรือประเทศอย่างในระดับของยุโรปนะครับซึ่ง สิงคโปร์เนี่ยสามารถสู้ได้ตอนนี้สิงคโปร์เนี่ย นะครับรายได้ถัวเฉลี่ย สูงกว่าสหรัฐโดยซ้ำไป
ค่ะ
ห้าหมื่น กว่าเหรียญต่อปี
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเขามีขีดความสามารถนะครับฉะนั้นสิงคโปร์สามารถดึง เอาชาวต่างประเทศ ที่เป็น foreign talent เนี่ยเข้ามาทำงานได้มาช่วย แต่ของประเทศไทยนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในระดับนั้น เพราะว่าการศึกษาก็ดีของเราเนี่ยบกพร่องเยอะนะครับ ถึงแม้มีการลงทุนเยอะก็ตามนะครับ ความต่อเนื่องนะครับในการสร้าง คนที่มีทักษะสูงเนี่ยน้อย แต่พอพูดถึงประเทศไทยก็ต้องขอชมอย่างหนึ่งนะครับ ว่าพอพูดถึงทักษะเนี่ยสองสามประเด็นเนี่ยก็จะ
ค่ะ
เป็นสิ่งซึ่งคนต่างประเทศจะชื่นชม อย่างเช่นคนไทยมีทักษะในการแกะสลัก นะครับ เรื่องแกะสลักน้ำแข็งได้อันดับหนึ่งของโลกเป็นประจำประกวดที่ดูไบก็มักจะชนะเลิศ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ประกวดที่ฮอกไกโด หรือไหหลงเจี้ยงก็จะชนะเลิศนะครับ อันนั้นเป็นขีดความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะเรื่อง แต่ถ้าเรามาดูในบริบททั่วๆไปเนี่ยเราไม่ติดอันดับเลย ฉะนั้นเราอย่ามาหลง กับขีดความสามารถเฉพาะด้านนะครับ ฉะนั้น จึงต้องเสริมสร้าง ทักษะทั่วๆไปเนี่ยให้สูงทัดเทียมกันนะครับกว่าภูมิภาคครับ
ค่ะ อย่างสิงคโปร์เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเขาพยายามที่จะ อาศัยแรงงานฝีมือที่มีทักษะจากต่างชาติเข้ามาเพื่อมาพัฒนาประเทศเนี่ย ตัวสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็มีปัญหาใช่ไหมคะในเรื่องของประชากรที่คือคนไม่ค่อยอยากจะแต่งงานไม่ค่อยอยากจะมีลูกเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนประชากรบ้างไหมคะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญไม่ใช่เฉพาะสิงคโปร์จะมีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนเป็นสังคมสีเทาไปแล้วส่วนสิงคโปร์จึง พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยมีนโยบายระยะยาวที่จะนำเอาชาวต่างประเทศที่มีความสามารถ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากทำให้คนสิงคโปร์ไม่พอใจเพราะว่าคนที่มาจากต่างประเทศที่มีความสามารถมักจะเข้ามามีเงินเดือนสูงๆแล้วก็เข้ามาซื้อบ้านในทำเลดีๆนะครับคอนโดมิเนียมดีๆซึ่งคนปกติสิงคโปร์มีรายได้นะครับระดับกลางไม่สามารถซื้อได้แล้วก็คนเหล่านี้ทำให้ราคา
ค่ะ
ของคอนโดบ้านพักเนี่ยถีบสูงขึ้น หลายเท่าตัวทำให้คนสิงคโปร์ไม่สามารถที่จะซื้อบ้านในระยะยาวได้ก็เลยมีการ ไปขออยู่ต่างประเทศอย่างเช่นแคนาดาออสเตรเลียเป็นจำนวนมากนะครับปีหนึ่งถึงเกือบ
ค่ะ
ห้าพัน คนนะครับในเกาะเล็กๆแบบนี้มีคนอพยพไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเป็นพันๆนี่นะครับขืนทำอย่างนี้ต่อไป
อืม
สิบยี่สิบ ปีหมดประเทศนะครับมีแต่ชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ อืมแล้วอย่างกรณีของจีนเนี่ยประชากรมากมายมากที่สุดในโลกพันสามร้อยกว่าล้านคนเนี่ยทำไมถึงประสบปัญหาของเอ่อ การเป็นสีเทาอะคะในเมื่อคนจีนเนี่ยมีมากมายน่าจะมีหลากหลายรุ่นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเป็นเพราะว่า ประชาชน ของจีนมีมากก็จริงแต่เนื่องจากว่ามีนโยบายบุตรคนเดียวทำให้ จำนวนประชาชนที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ มีจำนวนจำกัดจึงกลายเป็นสังคมสีเทานะครับ
ค่ะ อืม
ในภูมิภาคอาเซียนนะครับมีสามประเทศที่เป็นประเทศของคนหนุ่มสาวคือ ประชาชนส่วนใหญ่อยู่ในอายุระหว่าง สิบเก้า ถึง สี่สิบเก้า นะครับซึ่งเป็นช่วงวัยทองนะครับก็คือประเทศ เวียดนามกัมพูชา และก็เมียนมา สามประเทศนี้จึงเป็นประเทศที่ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเยอะมากและในอนาคตไทยจะประสบปัญหาเพราะว่า คนไทยมีอายุเริ่มแก่ลงคือเกิน สี่สิบเก้า ปีไปจะมีมากขึ้นเป็นส่วนใหญ่ของประชาชนคนไทยพลเมืองประมาณเกือบ หกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนประเทศอื่นเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนนะครับของคนหนุ่มสาวเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราเป็นสังคมสีเทาอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ นานขึ้นมีอายุยืนขึ้นนะครับ
ค่ะอืมค่ะเอ๊ะแล้วอย่างญี่ปุ่นเนี่ยค่ะคุณกวีคะในกรณีที่ของเขาเจอปัญหาสังคมสีเทาเหมือนกันในขณะที่ตัวนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเองก็พยายามจะผลักดันให้ประเทศเนี่ยเจริญรุดหน้าซึ่งคือแน่นอนคู่แข่งเนี่ยแข่งกับจีนอยู่แล้วเจอสังคมสีเทาเหมือนกันอยู่แล้วเนี่ยคุณกวีคิดว่าคู่แข่งคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงคะ
คืออย่างนี้สังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมสีเทาที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมาก
อืม
ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยต้อง
ค่ะ
แบกภาระไว้มากมากในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยไม่ไหวแล้วฉะนั้นจึงพยายามนะครับที่จะส่งเสริมให้ครอบครัวญี่ปุ่นเนี่ยมีลูกหลานมากขึ้นคือญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีลูกหลานในระดับนะครับ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ คือสองคนตอนนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยมีลูกแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
เมื่อสัดส่วนมันเป็นอย่างนี้ คนที่เพิ่มมาในสังคมใน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้ามีจำนวนจำกัดก็จะทำให้คนที่อยู่ในตลาดแรงงานมีน้อยจึงไม่แปลกใจเลยตอนนี้สังคมญี่ปุ่นเนี่ยจึงเอาคนต่างชาติ เข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากตามปกติสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมที่ ไม่ค่อยจะเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาเพราะว่าเห็นว่า เขาจะมาใช้ชีวิตกับคนญี่ปุ่นเนี่ยลำบากตอนนี้ปกติครับมีแรงงานเวียดนามแรงงานจาก
ค่ะ
อินเดีย ปากีสถานอิหร่านนะครับแล้วก็จากฟิลิปปินส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยสองประเทศนี้จะเป็นแรงงานพิเศษนะครับซึ่งเข้ามาทำงานในภาคบริการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
ในสถาบัน ที่เป็นนะครับสงเคราะห์ช่วยคนชราโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
เหมือนเป็นผู้ช่วยแพทย์อะไรพวกเนี้ยเหรอคะพยาบาล
ใช่ ใช่แล้วก็ ที่แปลกที่สุดนะครับคนไทยไม่เอานะครับคนไทยเนี่ยตามจริงได้โควต้าแต่คนไทยไม่ไปทำงานนี้นะครับ
อืม
หรือว่าลำบาก เงินเดือนก็ไม่มากนะครับสู้อยู่ประเทศไทยดีกว่าเพราะว่ามีงานรออยู่แล้วส่วนคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะครับก็จะไปทำงานต่างประเทศไปตะวันออกกลางได้เงินเดือน สูงมากนะครับเพราะว่าคนที่ไปญี่ปุ่นต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นนะครับผมเคยพบกับคนฟิลิปปินส์คนอินโดนีเซียนะครับที่ฝึกภาษาญี่ปุ่นนะครับก็
ค่ะ
งูงูปลาปลาพอที่จะพูดคุยนะครับวันต่อวันได้ก็เงินเดือนพอใช้ครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนอกเหนือนอกเหนือจากคนฟิลิปปินส์คนอินโดที่เมื่อกี้บอกว่ามีพวกมีอิหร่านมีพวกอะไรพวกเนี้ยเขาไปทำในด้านไหนอะคะ
ส่วนมากก็ไปทำ แรงงานนะครับอย่างเช่นจะขายของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นคนต่างชาติจะเห็นคนหน้าตามาจากเอเชียใต้นะครับพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องเลย
<chuckles> ค่ะ
ตาม ร้าน สรรพสินค้าต่างๆนะครับตามปกติถ้าไปร้านสรรพสินค้าในย่านกินซ่าจะพบแต่คนที่หน้าเอเชียพูดภาษาจีนกลางนะครับแต่ถ้าไปในตลาดล่างเนี่ยตามท้องถนนจะเห็นคนที่มาจากเอเชียใต้นะครับพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
สาเหตุที่มีคนอิหร่านในญี่ปุ่นเยอะก็เพราะว่าในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบ กว่านะครับ มีคนอิหร่านไปเรียนหนังสือในญี่ปุ่นเนี่ยหลายพันคนคนเหล่านี้ก็ตกข้างค้างมากลับประเทศไม่ได้รวมทั้งชาวพม่าประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับตอนนี้ก็ยัง อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับยังไม่ได้รับสัญชาติเป็นญี่ปุ่นแต่ก็ยังเป็นคนต่างด้าวอยู่นะครับก็จะเห็นคนเหล่านี้ทำงานในบริษัทต่างๆในญี่ปุ่นครับ
อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดจะเพิ่มประชากรของเขาเองขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยมันมีจำกัดอะค่ะคุณกวีแล้วก็สถานที่อาคารที่พักอาศัยอะไรต่างๆก็แพงมากนะคะมันจะมีปัญหาขึ้นในภายหลังไหมคะ
ก็แน่นอนที่สุดประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อเป็นประเทศที่มีพื้นที่จำกัดมีประชาชนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านคนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ประชาชนก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าจะดูตัวอย่างญี่ปุ่นเนี่ยให้มาดูตัวอย่างที่สิงคโปร์จะชัดเจนกว่าเพราะว่าสิงคโปร์มีพื้นที่เล็กกว่าแล้วก็ประชาชนก็
อืม
อยู่กันเรียกว่าแน่นหนานะครับ
ค่ะ
อย่างที่เคยคุยให้ฟังในรายการนี้นะครับว่า
ค่ะ
ประเทศสิงคโปร์มีแต่จะสูงขึ้นหรือไม่ก็ต่ำลง
อืม
สูงขึ้นก็คือว่าอยู่ในตึกคอนโดซึ่ง สูงขึ้นไปเป็นร้อยชั้นนะครับและอีกหน่อยก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
อีกแนวโน้มขึ้นก็คือต่ำลงไปเรื่อยๆก็คือขุดเจาะใต้ดินนะครับตอนนี้มีสถานที่ทำงานเก็บของขุดลึกลงไปใต้ดินหลายชั้นแล้วเพราะว่า สิงคโปร์ไม่สามารถขยายพื้นที่ออกไปแล้วมีการถมทรายเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับจนขยายพื้นที่ มากขึ้นนะครับตั้งหลายตารางกิโลเมตรนะครับหลายร้อยตารางกิโลเมตรแต่ประเด็นก็คือว่า พื้นที่จำกัดจะทำอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นปัญหาอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเทศมาลดีฟซึ่งเป็นเกาะแก่งเล็กๆเนี่ย ยังเคยมีนโยบายบอกว่าจะขอเช่าซื้อพื้นที่ในประเทศออสเตรเลียเพื่อที่จะเป็นที่ตั้งทำงานบริษัทของประเทศมาลดีฟด้วยซ้ำไปฟังดูแล้วมันจะเหมือนกับนวนิยายแต่เป็นสิ่งซึ่งน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้มีหลายประเทศได้เช่าที่นะครับอย่างเช่นประเทศจีน ได้เช่าที่ เป็นพื้นที่มหึมาในออสเตรเลียเพื่อที่จะทำปศุสัตว์ หรือปลูกพืช
อืม
อย่างเช่นประเทศจีนได้เช่าที่เป็นจำนวนมหาศาลปลูกสวนยางนะครับในประเทศ กัมพูชาหรือในประเทศแอฟริกาแม้กระทั่ง
เวียดนามก็มีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ประเทศไทยเองนะครับก็พยายามจะเช่าพื้นที่เพาะปลูกนะครับในพื้นที่
อืม
เมียนมาติดต่อกับชายแดนไทยนะครับ
อืม
ตอนนี้ การเช่าพื้นที่ ในลักษณะนี้เพื่อการเพาะปลูกนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารเป็น วาระแห่งชาติของทุกๆประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนซึ่งมีพลเมือง มากที่สุดในโลกความต้องการทางด้านอาหาร ความต่อเนื่องในเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยเป็น วาระแห่งชาติที่สำคัญยิ่งครับ
ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะจีนเนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่อย่างมากเลยต้องมาเช่าพื้นที่ที่อื่นสำหรับเอ่อปลูกพืชผลทางการเกษตรเพื่อให้เพียงพอที่จะเลี้ยงประชากรของตนเองเพราะว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเอ่อประเทศของเขาจะปลูกไอ้พืชผักอย่างที่ปลูกในประเทศอื่นได้ใช่ไหมคะ หรืออย่าง บรรดาประเทศในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พวกในตะวันออกกลางก็มาซื้อที่นามาเช่าที่นาในเมืองไทยปลูกข้าวเหมือนกันใช่ไหมคะคุณกวีคะ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยประเทศใหญ่ไม่สำคัญเท่ากับ ต้องดูสัดส่วนของพื้นที่สำหรับทำเกษตรกรรมนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นประเทศในเอเชียอาคเนย์เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เป็นที่ราบนะครับอย่างเช่นกรณีที่ราบลุ่มอิราวดีที่ราบลุ่มเจ้าพระยาซึ่งเป็นสองแหล่งนะครับอู่ข้าวอู่น้ำ
อืม
นะครับฉะนั้น ประเทศเหล่านี้จึง สามารถผลิต เกษตรกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวได้เยอะมากนะครับฉะนั้นเราโชคดีส่วนจีนเนี่ยประเทศใหญ่ก็ตามแต่พื้นที่สำหรับเกษตรกรรมมีไม่มากนะครับเพราะว่าทางด้าน
ค่ะ
นะครับทางด้านตะวัน ทางด้านตะวันออก ของ ประเทศจีนเนี่ยติดทะเลมีพื้นที่สำหรับทำการเพาะปลูกไปมาหาสู่กันได้แต่ถ้ามองไปทางด้านเอ่อ
อืม
ทางด้านตะวันตกนะครับเลยจากเฉิงตูเนี่ยไปทางซินเจียงเนี่ยเห็นว่าเป็นทะเลทราย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
พื้นที่เนี่ยเป็นที่ราบสูงไม่เหมาะสมกับเกษตรกรรมนะครับจึงไม่แปลกใจที่ว่าประเทศจีนเนี่ยพยายามหาพื้นที่ในออสเตรเลียใน
ค่ะ
ลาตินอเมริกานะครับแล้วก็ในแอฟริกาเพื่อหาพื้นที่เพิ่มสำหรับเพาะปลูกครับ
ค่ะ แหม เอาละค่ะ วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณกวีจะมาให้ความรู้ในเรื่องอื่นๆกับเราอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณกวีจงกิจถาวรค่ะ และดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย